พาไปชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอล 9 คนในศึกปกครองลีกครั้งที่ 3 ประจำปี 2565 จัดโดยปกครองจังหวัดสกลนคร มีทีมหน่วยงานราชการด้านความมั่นคงและด้านการบริการประชาชน เข้าร่วมทั้งหมด 8 ทีม แข่งแบบพบกันหมดทุกทีม ทุกวันจันทร์ 7 จันทร์ 7 วัน เริ่มจันทร์ที่ 8 สิงหาคม เรื่อยไปจนถึงจันทร์ที่ 19 กันยายน 65 แมตช์นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมกรมทางหลวงกับทีมสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร เมื่อวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ สนามหญ้าเทียมสานฝันจังหวัดสกลนคร สำหรับทีมกรมทางหลวงนั้นประกอบไปด้วย บุคลากรจากสำนักงานทางหลวงที่ 3 และแขวงทางหลวงในสังกัด นำทีมโดย นายวุฒิพงษ์คำภูแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ 3 ตำแหน่งที่ 1 ประธานสโมสร นายณรงค์ฤทธิ์ภูผิวเดือน ผู้อำนวยการส่วนก่อสร้างผู้จัดการทีม พร้อมด้วยกองเชียร์นำโดยนางนภาพิษสุวรรณศรีผู้อำนวยการส่วนบริหาร เริ่มต้นการแข่งขันด้วยความเข้มข้นดุเดือดในครึ่งเวลาแรก ทีมสาธารณสุขออกนำไปก่อน 2-0 ทำให้ทีมสำนักงานทางหลวงที่ 3 ต้องมีการปรับแผนสู้ ครึ่งเวลาหลังทางหลวงเร่งสปีดเติมเกมรุกจนตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2 ในช่วงกลางครึ่งเวลาหลังทำเอากองเชียร์เฮกันสนั่นหวั่นไหว
เรียบร้อย
จากนั้นทางหลวงก็ได้ใจ ติดเครื่องเดินเกมรุกขึ้นมาเรื่อยๆ ขณะที่กองเชียร์ส่งเสียงกระตุ้นนักกีฬาไม่ขาดสาย
โอ้ยเออได้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย
แต่ในท้ายช่วงครึ่งเวลาหลังก็ตีเสมอขึ้นมาเป็น2-2ในที่สุดทำเอากองเชียร์เฮสนั่นหวั่นไหวอีกครั้ง
เอาละครับตอนนี้ ทางหลวงที่3ตีเสมอได้แล้วครับ2-2โอ้โห
ยังไม่สิ้นเสียงดีใจช่วงท้ายเวลาของครึ่งหลังเหลือเวลา1 นาทีสาธารณสุขได้ลูกตั้งเตะใกล้กรอบเขตโทษจากการฟาวล์ของสทร3ลูกนี้แม้ว่าทางหลวงจะตั้งกำแพงป้องกันขนาดไหน ก็ไม่สามารถหยุดลูกยิงอันเฉียบขาดลูกนี้ชนเสาประตูเหลี่ยมในเด้งเข้าประตูในท้ายที่สุด จบเกมทีมสาธารณสุขเฉือนเอาชนะทางหลวงไปด้วยสกอร์ 3-2 อย่างน่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไรเหลือการแข่งขันอีกหลายแมตช์จะต้องเอาชัยมาให้ได้สู้ต่อไปชาวทางสกลนคร